Gossip บันเทิงห้า สนับสนุนโดยครีมทาฝ้าเมลาเคลียตอบปัญหาฝ้าของสาวไทย ผลิตภัณฑ์ล้างจาน Dish Happy คุณ happy จาน happy
กอสซิบบันเทิงห้าวันนี้ขอว่ากันด้วยเรื่องดาราซินเดอเรลล่าของเมืองไทย ยกระดับจากฐานะดาราที่มีชื่อเสียงในสังคมกลายเป็นไฮโซไฮซอหรือเปรียบเป็นซินเดอเรลล่าที่ได้เจ้าชายขี่ม้าขาวมาครองคู่ด้วยแหมแต่เจ้าชายในที่นี้อาจจะไม่ได้มีรูปงามเป็นทรัพย์เหมือนกับเจ้าชายในนิยายแต่มีทรัพย์สินมหาศาลจนทำให้ดาราสาวของเราสุขสบายกลายเป็นเจ้าหญิงไปในชั่วพริบตาก็เนี่ยละนะอย่างที่เขาว่าจะแข่งอะไรก็แข่งไปแต่แข่งบุญแข่งวาสนาคงแข่งกันไม่ได้จะมีใครกันบ้างที่เรียกได้ว่าเป็นดาราซินเดอเรลล่าของเมืองไทยไปชมกันเลยค่ะเริ่มกันที่อดีตสาวบ้านนาจากเมืองสุพรรณอย่างสาวกบประภัสราหลังจากก้าวสู่ตำแหน่งมิสไทยแลนด์เวิลด์ปี หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบแปด เป็นใบเบิกทางให้ได้เข้ามาโลดแล่นในวงการบันเทิงและได้พบรักกับพรเทพเตชะไพบูลย์พ่อม่ายนักการเมืองระดับรัฐมนตรีคนดังและหลังจากนั้นชีวิตของสาวกบก็เปลี่ยนไปทันทีและนอกจากฐานะภรรยาของนักการเมืองชั้นนำแล้วเธอยังเป็นเจ้าของไร่องุ่นประภัสราจากสาวบ้านนาสู่ภรรยานักการเมืองและปัจจุบันชีวิตของเธอก็เพียบพร้อมไปซะทุกอย่างจนเรียกได้ว่าเป็นซินเดอเรลล่าของเมืองไทยตัวจริงเลยล่ะค่ะมาต่อกันที่นางเอกสาวเบอร์ต้นๆของเมืองไทยอย่างสาวนุ่นวรนุชอีกหนึ่งสาวที่กลายเป็นซินเดอเรลล่าของเมืองไทยสาวสวยจากจังหวัดนครปฐมที่ปัจจุบันกลายเป็นคุณนายค่ายสิงห์เมื่อเธอตกลงปลงใจที่จะแต่งงานกับนักธุรกิจหนุ่มทายาทเบียร์ชื่อดังอย่างหนุ่มต๊อดปิติภิรมย์ภักดีด้วยความขยันของสาวนุ่นบวกกับหัวทางธุรกิจที่เป็นเลิศแถมยังมีดีกรีเป็นถึงนางเอกเบอร์ต้นๆของเมืองไทยจึงไม่แปลกเลยล่ะค่ะที่ตระกูลภิรมย์ภักดีหนึ่งในสิบของตระกูลที่รวยที่สุดในประเทศไทยจะเต็มใจต้อนรับให้สาวนุ่นเข้ามาเป็นสะใภ้ของตระกูลงานนี้ก็เลยต้องยกให้สาวนุ่นเข้าเป็นหนึ่งในดาราซินเดอเรลล่าของเมืองไทยไปอีกหนึ่งค่ะอีกหนึ่งดาราซินเดอเรลล่าของเมืองไทยสำหรับนางเอกสาวแห่งวิกพระรามสี่อย่างสาวแอฟทักษอรที่หลังจากเข้าสู่พิธีวิวาห์กับไฮโซหนุ่มรูปงามอย่างสงกรานต์เตชะณรงค์ทายาทคนโตของเสี่ยใหญ่เจ้าของโบนันซ่าเขาใหญ่ที่มีธุรกิจนับพันล้านบนอาณาจักรเกือบ ห้าพัน ไร่แห่งโบนันซ่าเขาใหญ่จากนางเอกสาวชื่อดังสู่การเป็นสะใภ้โบนันซ่าหลังจากนั้นสาวแอฟก็เริ่มลดบทบาทในวงการบันเทิงเพื่อหันไปช่วยสามีดูแลธุรกิจส่วนตัวแทนงานนี้สาวแอฟก็เลยกลายเป็นสะใภ้โบนันซ่าและกลายเป็นดาราซินเดอเรลล่าไปโดยปริยายค่ะส่วนสาวคนนี้ก็ได้กลายเป็นซินเดอเรลล่าไปอีกหนึ่งคนสำหรับนางร้ายสุดเซ็กซี่อย่างสาวเป้ย ปานวาดที่ทำเอาเซอร์ไพรส์กันไปทั่วทั้งเมืองเมื่อสาวเป้ยได้ออกมาประกาศแต่งงานแบบสายฟ้าแลบกับหนุ่มนอกวงการที่คบหาดูใจกันมาเพียงแค่แปดเดือนอย่างหนุ่มป๊อปเรือเอกนิธิที่มีดีกรีเป็นถึงลูกชายอดีตผบทบอย่างบิ๊กบังพลเอกสนธิบุญยรัตน์กลินงานนี้ทำเอาสาวๆถึงกับออกอาการอิจฉาตาร้อนเผากันเป็นแถบๆเมื่อสาวเป้ยได้เข้ามาเป็นสะใภ้บ้านบุญยรัตน์กลินซึ่งเป็นตระกูลเก่าแก่และดูเหมือนว่าสาวเป้ยจะเป็นที่รักของครอบครัวบุญยรัตน์กรินอีกด้วยเพราะนอกจากสาวเป้ยจะยอมเปลี่ยนศาสนามาเป็นอิสลามแล้ว สาวเป้ยยังได้ให้กำเนิดทายาทตัวน้อยๆอย่างน้องข้าวปั้นและเปลี่ยนชื่อมาเป็นน้องโปรดในภายหลังและนอกจากนั้นสาวเป้ยก็ยังงดแต่งตัวเซ็กซี่อีกด้วยล่ะค่ะงานนี้สาวเป้ยเลยได้ถูกจัดให้เป็นดาราซินเดอเรลล่าไปอีกหนึ่งคนค่ะมากันที่ว่าที่ดาราซินเดอเรลล่าคนล่าสุดของวงการบันเทิงไทยสำหรับนักแสดงสาวทรงโตอย่างสาวตั๊ก บงกชที่ตัดสินใจมั่นสถานเมืองแบบรวดเร็วเพียงแค่คืนเดียวกับอดีตเจ้าสัวมือถือหมื่นล้านวัย ห้าสิบแปด ปีที่คบกันด้วยระยะเวลาเพียงเดือนเศษอย่างคุณบุญชัยเบญจรงคกุลในวันที่ สิบเก้า พฤศจิกายนที่จะถึงนี้ค่ะงานนี้คุณแม่ของสาวตั๊กถึงกับออกอาการปลื้มลูกเขยคนนี้เอามากๆและถึงแม้กระแสข่าวจะออกมาว่าสาวตั๊กจะไม่จดทะเบียนสมรสเพราะกลัวว่าคนจะนินทาแต่คุณแม่ก็ได้ออกมาให้สัมภาษณ์ค่ะว่าถ้าอนาคตได้แต่งงานกันยังไงก็ต้องจดทะเบียนอยู่แล้วค่ะยังไงก็ต้องขอแสดงความยินดีให้กับว่าที่ดาราซินเดอเรลล่าคนใหม่ของเมืองไทยด้วยกันแล้วกันนะคะและนี่ก็เป็นเรื่องราวของดาราซินเดอเรลล่าของเมืองไทยที่เรานำมาฝากกันในวันนี้แต่ไม่ว่าจะแต่งงานกับใครที่รวยล้นฟ้าขนาดไหนก็คงไม่สำคัญเท่ากับความรักและความดีที่ฝ่ายชายมีให้ยังไงก็สิบบันเทิงห้าก็ขออวยพรให้ทุกคู่อยู่ครองรักกันยาวนานและเป็นครอบครัวสุขสันต์กันตลอดไปเลยนะคะ
สนับสนุนโดย Friday แคตตาล็อกขายตรงถึงบ้านคุณ ปวดหัวเลือกซาร่า ไม่ระคายเคืองกระเพาะอาหารซาร่า Dettol High Performance for Men ฮิวมารีนกลูตาแม็กซ์สูงด้วยกลูตาเจ็ดร้อยห้าสิบ มิลลิกรัม กาแฟอร่อย อาหารอร่อย ทุกอย่างอร่อยที่ Black Canyon